เรียกคุณครูตั้งหลายรอบกว่าที่จะมีวันนี้ เพราะว่าท่านก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าอยากจะให้ทุกท่านเนี่ยเข้าร่วมที่การอบรมในครั้งนี้ค่ะ
สพป.เลย เขต 3 งามหน้าที่ ทำถ้วนถี่งานกระชับฉับไว
ระเบียบ
ยิ้มงามถามไถ่เต็มใจให้บริการ การศึกษาเป็นวาระแห่งชาติ เคลื่อนยุทธศาสตร์ ยกมาตรฐาน
ผมสามารถพูดได้ว่าเต็มปากว่าผมทำ และวันนี้ผมมีอุปกรณ์หลายๆ อย่างมาให้ท่านเห็นว่า
บูรณาการอย่างยั่งยืนสืบไป ลูกพระธาตุศรีสองรักสมัครสมาน สืบสานประเพณีดีงามไว้ งานบุญหลวงผีตาโขนด่านซ้าย ภูเรือดอกไม้ ภูสวนทรายนาแห้วงามตา ทีมเลย 3 เรามีความมุ่งมั่น คิดสร้างสรรค์คุณภาพการศึกษา โรงเรียนนั้นใกล้หรือไกลเข้าไปหา เราอาสาสร้างเด็กไทยให้บ้านเมือง การศึกษาเป็นวาระแห่งชาติ เคลื่อนยุทธศาสตร์ ยกมาตรฐาน เอาคุณธรรมนำทางบริหาร บูรณาการอย่างยั่งยืนสืบไป ลูกพระธาตุศรีสองรักสมัครสมาน สืบสานประเพณีดีงามไว้ งานบุญหลวงผีตาโขนด่านซ้าย ภูเรือดอกไม้ ภูสวนทรายนาแห้วงามตา
สามข้อนะคะ คือข้อหนึ่ง ท่านคิดว่าอะไรที่ทำให้ปริมาณ
คิดสร้างสรรค์คุณภาพการศึกษา โรงเรียนนั้นใกล้หรือไกลเข้าไปหา เราอาสาสร้างเด็กไทยให้บ้านเมือง เราอาสาสร้างเด็กไทยให้บ้านเมือง
ได้ครับ แล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือเรื่องของขยะฟุ่มเฟือย เนื่องจากว่าสินค้าบางสิน